สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยหลังจากเคารพธงชาติเสร็จเนี่ย คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ ใส่เอ่อที่ปิดตาเอาไว้ รู้ไหมคะเด็กๆวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไร อะไรเหรอคะ แป๊บนึงค่ะสักครู่นะลูกโอเคเด็กๆทุกคนเปิดไฟหน้าไว้นะ โอเคเก่งมาก เก่งมากนะนักเรียนขยับโต๊ะไปหน่อยนะ นี่เด็กๆไม่ต้องลืมตานะคะ ปิดตาไว้ก่อนนะ ครูมีเกมให้เด็กๆเล่นเพราะวันนี้เนี่ยครูเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเก่งกันมากเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของในเมือง Toca เนี่ยจะสอบแล้ว ของเด็กอนุบาลนะโอเค เด็กๆใส่ที่ปิดตากันหมดใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเค หลังจากนั้นเด็กๆทุกคนถือไม้เลยค่ะ ฮะไม้อะไรอะ อย่าบอกนะว่าเป็นหางไม้ตะโพนี่น่ะ เอ๊ะเด็กๆ โอเค เกินแล้วเนาะ เด็กๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวครูเอามันมาเพิ่มดีกว่านะ เด็กๆรู้ไหมให้ทายนะคะว่าเป็นเกมอะไร ถ้าเด็กๆทายถูกขึ้นมาเนี่ย ครูมีของขวัญมาแจกด้วย นะ เดี๋ยวครูเอาของมาให้ก่อน รอสักครู่เป็นเกมไหมเนี่ย ครูจะเป็นการสอบที่ไม่ใช้ กระดาษ เป็นการสอบตอบคำถาม นะคะ เป็นการสอบที่ไม่มีคะแนน อ้าวงงแล้วการสอบที่ไม่มีคะแนนนะคะเด็กๆ ครูมีของมาให้นะเด็กๆ เดี๋ยวเตรียมของก่อน พวกของเล่นต่างๆ เด็กๆต้องชอบแน่เลย <laughs> อุ้ยขำเจ๊เจเล่มากเลยฉัน เด็กๆค่ะ รอนานกันยัง นานแล้วค่ะ โอเคนะรอสักครู่นะลูก เดี๋ยวครูจะไปเอาตุ๊กตาของเล่นมาให้ เอ้ย จุจุจุอย่าบอกใครนะ <laughs> เด็กๆรอกันนานกันไหมเอ่ย นานค่ะ โอเคเสร็จแล้ว <laughs> อีกตัวนึงดีกว่าโอเค <laughs> ของเล่นมาเป็นกองทัพเลย เด็กๆทุกคนค่ะ ครูจะมีคำถาม ให้เด็กๆตอบ หลับตาอยู่นะทุกคน ปิดตาอยู่นะ ครูจะมีคำถามนะ อย่างเช่น A B จุดจุด D ตอบอะไรคะ อันนี้ยังไม่ตอบนะ ใครตอบได้ยกมือเลยนะ เอามือจับหู สาม สอง หนึ่ง โอเค น้องแบทแบทมารุก่อนเลยนะ โอเคมามามาเดี๋ยวครูลากขึ้นมายืนหน้าห้อง ครูมีคำถามให้น้องแบทแบทมารุ โอเค น้องเออแบทแบทมารุ ครูจะถามนะ C จุดจุดจุด E คำตอบตรงกลางคืออะไรคะ D มั้งครับ เก่งมากจ้า เอาไม้มานี่ เออเออ ตีตรงไหนก็ได้ตีเลย อย่าตีหน้าครูก็แล้วกัน โอเคครับเอออ๋อ ผมรู้แล้วของเล่นนี่คืออะไร เออ อีกอันหนึ่งเหรอลูก ใช่ครับ เย้ เก่งมากจ้า โอเค หนูปิดตาเลยค่ะ เอ้ย เปิดตาเลยค่ะ หนูได้อะไร ลูกอมครับ เก่งมากเลยจ้า ว้าว ผมดีใจจังเลยได้ลูกอม เก็บใส่ถุงพลาสติกไปให้น้องดีกว่า อืม น้องฉันชอบกิน โหนั่นมันถุงขยะนะจ๊ะลูก ไม่เป็นไรครับน้องผมชอบกินขยะ เฮ้ โอเคนะเด็กๆหนูได้อะไรจ๊ะ ได้ลูกอมเนาะ ครับ อ่ะ หนูอยากได้ตุ๊กตาตัวไหน ผมอยากได้โมเดลตัวนี้ครับ โอเคครูให้อีกอันหนึ่ง ขอบคุณครับ โอเค อย่างต่อไปนะคะนักเรียน เหลือสามตัวนะ สาม สอง หนึ่ง หนูเหรอคะ อ่า ถูกต้องจากน้องน้องอะไรนะ โรซ่า โอเค ครูมีคำถามให้ เปลี่ยนคำถามแล้ว ant สะกดยังไง A N T เหรอคะ เก่งมากจ้าตีเลยจ้าตีเลย ปัว ว้าวลูกอม กินให้หมดเลยดีกว่า <laughs> ที่เหลือฉันเก็บไว้ดีกว่า ว้าว โอเค เก็บมาไว้นะจ๊ะ อยากได้ของเล่นเลยจ๊ะ เด็กๆ ถ้าใคร ถ้าใครยกมือก่อนเนี่ยได้ของเล่นเลือกก่อนเลยนะ อยากได้นี้ค่ะ โอเควิเอาลายนี้ดีกว่า โอเคจ้า นี่นายได้อะไรอ่ะ ฉันได้โมเดลน่ะ ฉันจะเอาไปอวดพี่ โอ้เหรอส่วนฉันได้บอร์ดเกมแน่ <laughs> ทีก้ายังไม่ได้เลยอ่ะ สงสารทีก้าจัง โอเครอบต่อไปนะคะ สาม สอง หนึ่ง อ้าว ทีก้าไม่ได้เหรอ อ้าว น้องปอมปุริน กับน้องชินามอน ยกพร้อมกันคุยพร้อมกันนะจ๊ะ โอเค คุณมีคำถามไหมนะ เค้กสะกดยังไง C A K E ค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวคุณมีคำถามให้เอ่อปอมปอมปุรินอีกนะ นี่ค่ะ เปิดตาได้เลยค่ะ เอาของได้เลยค่ะ หนูอยากได้ตุ๊กตากระต่ายนี้ค่ะ เอาไปเลยจ้า อ่ะครูแถมให้ด้วยนี่ หนูเป็นคนตั้งใจเรียน ครูก็อยากให้หนูนะ <laughs> ว้าว ครูใจดีที่สุดเลย อืม อร่อยสดชื่น เย้กลับไปนั่งที่ดีกว่า อ่ะหนูตีเลยค่ะ ว้าว ได้หลายนะ อุ้ยผมอยากได้เนี่ยครับ เอาไปเลยจ้ะ แล้วก็โมเดลด้วย ได้เลยค่ะ เอาไปเลยนะ เก่งมากจ้ะ เหลือสองคนสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง <laughs> น้องเมโลดี้ หนูจ๋า คุณมีคำถามให้นะ เอ่อ อะไรดีนะ butter สะกดยังไง B U T T E ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ B U T T E R ค่ะ เก่งมากจ้าหนูทำไมหนูเก่งจังเลย เอามา นี่ โอ้โห หนู กดทีเดียวได้สองอันเลยเหรอจ๊ะ <laughs> ได้อะไรดีนะ เอานี้ดีกว่า โอเคครูให้หมดเลยเพราะคุณเด็กคนนี้ตั้งใจเรียนมาก นี่ เหลือทีก้าแล้วนะจ๊ะ ทีก้าจะได้ไหมเนาะ <laughs> โอเค อ่ะ วางของเล่นใหม่ โอเค ตอนนี้ทีก้าต้องได้แล้วนะคะ เอ๊ะ เวลาหมดแล้ว ตายแล้วจริง ทีก้าอดเล่นเลยอ่ะ ฮะ อะไรนะคะคุณครู เวลาหมดแล้วว่าลูก เอ๊ะ ทีก้าก็ไม่ได้ของเล่นนะสิ อุ้ยเราคาบหน้าได้ไหมอ่ะ คาบหน้าไม่ได้แล้วนะคะครู ถ้าคาบหน้าต่อไปเนี่ย ก็ปิดเทอมแล้วนะคะครู อย่างนี้หนูก็ไม่ได้เล่นนะสิ งั้นครูให้เวลาสักพักก็ได้ แต่มันจะเลยชั่วโมงนะลูก นี่ลูกอม ครูน่ะใจร้าย ไม่เอาคาบเนี้ยมาให้หนูเล่น ครูก็รู้ว่าหนูอยากเล่น แหมหนูเอ้ย หนูก็ไม่ตอบนี่ นี่กูไม่เอาขนมซะแล้ว <laughs> ทีหลังเนี่ย ถ้าอยากหนูก็ต้องขยันตอบพอหนูตอบไม่ได้แล้วหนูก็ยกมือครูไม่มองหนูเลย อ่ะ เอาตุ๊กตาไปนะ นี่จ้ะ ฮะ บอร์ดเกมนี้ผมอยากได้ครับอ้าวเอาไปจ้ะอ้าวทีก้าได้แค่ตุ๊กตาแฮมเบอร์เกอร์กับตุ๊กตาปลาเองเหรอ เออใช่ค่ะ เฮ้ยหนูอยากได้ตุ๊กตาปลาน่ะ ให้ทีก้าเขาไปเถอะ ทำไมเหลือแต่ตุ๊กตาที่ฉันไม่ชอบเลยอะหน้าตาแต่ละตัวมันน่าเกลียดมากเลยอะ ของตุ๊กตาของคนอื่นหน้าตาสวยกว่านี้อีกโถเอ้ย ของเมโลดี้ได้ตุ๊กตาตั้งเยอะฉันได้แค่สองตัวที่สำคัญหน้าตามันไม่น่ารักเลยอะ คุณครู ทำไมคุณครูทำแบบนี้กับทีก้าทีก้าอยากได้ทีก้าอยากได้ของเมโลดี้ ทีก้าอยากได้ บอร์ดเกมอะ โอ้ทีกาก็หนูไม่ยอมตอบอะแล้วเพื่อนที่เขาตอบกันก่อนเนี่ยเขาก็เลือกได้ก่อนเนาะอย่างน้อยหนูก็ได้ของกลับบ้านไปแล้วน่านะ คราวหน้านะลูกคราวหน้าเลยค่ะครูปีหน้าสิ เออ เทอมหน้าหนูก็ได้เล่นต่อ ไม่เชื่อ ทีก้าอยากได้ ทีก้าถ้าเธออยากได้น่ะเอาลูกอมเราไปไหมเราให้ ฉันไม่เอาหรอกฉันอยากได้ของเล่น โถ่ทีก้า แหมเอาแต่ใจเหลือเกิน อ่ะ งั้นครูให้ตุ๊กตาตัวนี้เอาไปให้ฟรีเลย อืมทีก้าอยากได้ตัวที่เพื่อนมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยก็บอกพ่อแม่เธอซื้อสิ แหมเอ้ย โอ้ย ครูไม่สอนแล้วครูไปแล้วโอ้ย ครูใจ เลย ไม่เป็นไรหรอกนะทีก้า ไม่เป็นไรเลยล่ะแหม เออนั้นเธอเอาบอร์ดเกมเราไปไหมล่ะ ก็ได้แต่ฉันอยากได้น้ำมากกว่า โอ้ยทำไมเพื่อนสนิทฉันนี่ เขาดูเรื่องมากจังเลยอ่ะ